นี่นะครับ ถาดกับไข่แบบดึงนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับสายฟรีนะครับ ที่ไม่มีเงินซื้อหรืองบน้อย ไม่ต้องใช้มอเตอร์ ไม่ต้องใช้ timer นะครับ มีคนอยู่บ้านช่วยเราดึง แล้วก็จะปลอดภัยครับสำหรับ ลูกๆหลานๆที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยให้ดึงให้ดึงเชือกให้หน่อย เชือกนี้เจาะกล่องนะครับ จะอยู่นอกกล่อง ถ้าเกิดเป็นกล่อง ซี เอ็น เอ็น น่ะจะดึงสองด้านก็ได้ ดึงด้านนี้ด้วย ดึงด้านนี้ด้วยก็เขียนบอกลูกหรือบอกแม่ไว้ว่าขวาหรือซ้ายให้เขาดึง อ่อยิ่งกลับไข่บ่อยมันก็ยิ่งดีนะครับ บ่อยก็ไม่ได้ถี่มากนะครับ อย่างน้อยๆก็คือทุกๆสี่ชั่วโมง หรือใครไม่ว่างขนาดนั้นก็ ก็ทุกๆสิบสองชั่วโมง ถ้าเกินนี้ก็ไม่ดีนะครับ อ่าก็มีความเสี่ยง ทำไมผมต้องมาทำแบบนี้ เพราะว่า อ่าช่วงหน้าหนาวมือเราเย็นด้วย เราจะไปสัมผัสไข่ มันก็เกิดความเสี่ยง แล้วก็เปิดฝากล่องอุณหภูมิเราก็จะลดลงใช่ไหมครับ และทีนี้กลัวมันจะลันขึ้นมา ไข่มันก็จะมีความเสี่ยง อันนี้เราก็จะลดความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับเรื่องก้องแก๊ง งานทนทานครับ ด้านนี้ก็ก็จะชนกับถาดเลย ตรงนี้ครับปมเชือกจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สอง สองจุดคือผมเชื่อมใส่กันเพื่อว่าอนาคตเราดึงไปมันมันมันมีความแข็งแรงมากครับ ตรงนี้คือดึงดึงยังไงก็ไม่งอ แต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่ไม่ยึดตรงเนี้ยเรามาดึงตรงนี้เลย อนาคตก็อาจจะมีงอได้ครับ ตรงนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งสังเกตว่ามันจะมีเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหล็ก อ่าเราดึงสองด้านทำไมผมต้องทำมีเหล็กด้านหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ครับ นี่แม่เพราะว่าถ้าเกิดเราเราทำถาดสามชั้นน่ะด้านหนึ่งเราจะดึงไม่ได้เราก็จะสอดเชือกไปอย่างนี้ สอดเชือกมาอย่างนี้นะครับ สอดเชือกมานะครับ ผมก็จะเจาะรูไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีรูอีกด้านหนึ่ง จะใส่รูเดียวกันก็ได้หรือว่ารูบนรูล่างก็ได้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะการสอดเชือกก็จะเป็นอย่างนี้จากเดิมที่เราใส่ได้สี่สิบสามฟองนะครับพอเราเอ่อสอดเชือกมาผ่านเส้นตรงกลางแล้วนะครับ อ่าผมจะไม่นับเส้นตรงกลาง มันก็จะได้อยู่สามสิบหกฟองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำถาดกับไข่แบบสามชั้นได้แบบ สองเส้นนี้จะอยู่นอกกล่อง คือจะดึงเพียงด้านเดียวนะครับสมมุติว่าคุณเขียนว่าเช้าหรือเลขหนึ่งเลขสองก็ได้เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเที่ยงเย็นอะไรก็ได้ แล้วก็เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะครับเราก็จะบอกให้แม่ดึงเชือกนี้ให้หน่อยประมาณนี้กับไข่ครับ ก็จะดึงข้างหนึ่งฟืดอย่างนี้ พออีกเวลานึงเรายังไม่กลับมาบอกแฟนหรือใครดึงให้ก็ได้ปื๊ดอีกเส้นหนึ่งเนี้ยดึง ตัวนี้จะมีความปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับ กับลูกกับพ่อกับแม่ของเราที่เขาอยู่บ้านนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ดึงดึงยังไงมันก็ไม่ขาดนะครับ มันเป็นเหล็ก ตรงนี้จะเป็นเชือกเกาะเหล็กนะครับ นี่ไม่ไม่ไม่ได้เกาะฝากล่องนะครับ เพราะงั้นแล้วดึงไปเลยครับ ผมว่าใช้ได้เป็นโอ้โหนานมาก ใช้ได้เป็นหลายๆปีเลยแหละ ใครจะเอาไปเลียนแบบก็ได้นะ ผมไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็ซื้อไปสักอันไปก๊อปปี้เอาอย่างเงี้ยไม่ไม่มีปัญหา หรือถ้าเกิดใครจะเอาไปเป็นเหล็กเส้นใหญ่ๆทำเนี่ยอันนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม เพราะนี้เป็นเหล็กกาวไนท์ ตัวตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมจะทำสามชั้นไงสอนทำสามชั้น แล้วทีนี้มันต้องมี ถาดกลับไข่ ถ้าเรากลับมือมันก็จะมีความเสี่ยง ในการ ที่จะทำให้เขาเกิด บางคนบอกว่าตายโคมเยอะ ตายโคมอย่างนั้น ตายโคมอย่างนี้ มันมีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับสำหรับตู้ฟักไข่แบบมือกลับ มันมีความเสี่ยงแม้กระทั่งมือเราเย็น อุณหภูมิภายนอกเย็น เปิดกล่องกลับมือ เปิดกล่องกลับมืออย่างเงี้ย มันมีน้อยคนมากที่จะแบบว่าทำให้มือเราอุ่นก่อน ค่อยมาสัมผัสไก่ ค่อยมาสัมผัสกับไข่นะครับ คือเราเราก็ทำให้เขาเสี่ยงในทุกๆด้าน เพราะงั้นแล้ว ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครทำได้ก็ทำนะครับ ก็ก็ก๊อปปี้ได้ผมไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไร ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางห่างห่างจากถาดนิดหน่อย เพื่ออะไรเพื่อให้เอ่อตรงเนี้ยเวลาสไลด์มันจะไม่ติด ถ้าเกิดว่าถ้าเราติดขอบอย่างเงี้ยมันจะดึงสไลด์ไปไม่ได้นะครับ แต่ด้านข้างข้างหน้าข้างหลังเนี่ยติดได้นะครับ เพราะว่าเราดึงเองเรารู้จักแรงดึง เวลาติดขาลูกไก่อย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปเลย แล้วก็สามารถดึงไป ดึงมาได้นะครับ จะเป็นการกลับไข่แบบ พลิกไข่แบบไม่ไม่ให้เขา มีความเสี่ยง โอกาสการเกิดก็ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ พอตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะสอนทำถาดกับไข่แบบสามชั้นนะครับ ตัวนี้ขนาดก็ ตัวนี้นะครับขนาด อ่าขนาด จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า นะครับ ความยาวของถาดตรงนี้ เป็นตรงนี้เป็น สามสิบหกเซนนะครับ สามสิบหกเซนแล้วทีเนี้ยถ้ากล่องใครเล็กกว่านี้ ผมก็จะตัดขอบออกให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัดขอบไม่ตัดขอบผมจะถามทุกคนแล้วครับ ถ้าสมมุติเราตัดขอบมันก็จะมันก็จะแค่ด้านในนะครับ ขอบก็จะไม่มีนะ ก็จะตัดขอบพวกนี้ออกเลย มันก็จะลดได้เป็นเซนเลยนะครับ พอตัดขอบแล้วความยาวตรงนี้ก็จะเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วด้านนี้ ก็จะเหลือ สามสิบสองจุดห้า ครับผม ตรงนี้ถ้าเป็นกล่อง ซี เอ็น เอ็น ต้องตัดขอบออกนะครับ จะตัดเองหรือให้ผมตัดให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคา สองร้อย นะครับ รวมส่งถูกมากๆครับ ค่าส่งผมก็ สี่สิบ บาทแล้ว ค่าถาด ยี่สิบ บาท แล้วก็จะเป็น ค่าเหล็ก ค่าอะไรพวกเนี้ย ไม่แพงนะครับ ผมคิดแบบไม่แพง คือเวลาที่เราฟักไข่เราอย่าไปคิดเยอะ เรากลับมือก็ได้จริงๆแหละ จริงๆแล้วผมผมทำราคามาเพื่อให้คน จับต้องได้ ของดีที่จับต้องได้นะครับ แต่ถ้าเราไปซีเรียสเรื่องราคา เอ้ยราคาของแค่นี้ราคาอย่างนี้ มันมันไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เอาตรงๆว่าผมก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก ใครอยากเอาไปทำเองก็ได้นะครับ แต่วัสดุอุปกรณ์นี่ก็จะเป็น แล้วแต่คนจะหาได้ บางคนก็เอาถาดแบบผมไปทำนะครับ เป็นไม้ คือสังเกตได้ว่าทั้งตู้ฟักทั้งถาดกับไข่ ผมจะไม่ใช้ไม้แล้ว เพราะเมื่อก่อนผมใช้ไม้ทำขายแล้วทีนี้ ฟักผมเป็นคนที่ฟักแบบ ฟักตลอดไง ฟักตลอดแล้วฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อปุ๊บ เรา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 มันมันไม่สะอาด กล่องยังไงก็ไม่สะอาดถ้าเป็นไม้อัด ผมทำไม้อัดแล้วก็ไม้จอยของโกลบอลเฮาส์ แล้วทีนี้หลังๆมาปีกว่าๆ ตู้ฟักไข่ผมเริ่มฟักไข่พิการ ฟักไข่ป่วยหาสาเหตุไม่ได้ สุดท้ายผมเปลี่ยนมาใช้กล่องครับทำความสะอาดง่ายฆ่าเชื้อตายหมด คือทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับไก่ ไข่ไก่ของเรา โอกาสพิการไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเป็นถาดกับไข่ แบบพลาสติกแบบเอ่อเหล็กกัลวาไนซ์อย่างนี้ เชื้อโรคจะไม่มีจุดให้สะสมเลยครับ สามารถถอดล้างได้นะครับ ตัวนี้จะยึดแค่เอ่อ cable tie สองตัวตรงนี้ สองตัวเราตัดออกตัดออกปุ๊บแล้วก็ ขยับออกนิดนึงก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดขัด ถ้าใครจะทาสีก็ทาได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ทานะ เพราะว่ามันถ้าเราทาสีแล้วมันจะฝืด มันจะสไลด์ยาก ถ้าเป็นพวกงานสีนะครับ ผมจะไม่ทำเพราะมันเป็นกัลวาไนซ์แล้ว แต่ถามว่าขึ้นสนิมไหมก็ขึ้นแหละ แต่ว่ามันมันไม่ได้ขึ้นแบบเยอะเหมือนเหล็ก อนาคตก็มีขึ้นเหมือนกัน เราก็ใช้แปรงถูมันก็ออก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดกับไข่แบบดึง ถ้าใครถนัด ด้านเดียวอย่างนี้ก็ดึงด้านเดียวอย่างนี้ ดึงด้านเดียว สำหรับกล่องกล่องใหญ่นะครับที่ที่ทำหลายๆชั้น เพราะว่าอีกด้านหนึ่งดึงไม่ได้ เพราะว่าเราจะกั้นทำหลอดไฟทำ ตัวควบคุมความชื้น น้ำอะไรพวกนี้จะอยู่ฝั่งนี้ จะอยู่ฝั่งทางนี้ เพราะงั้นแล้วดึงทางนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกล่องชั้นเดียวกล่อง ซี เอ็น เอ็น ก็ ดึงแบบนี้เลยครับ ก็คือดึงแบบ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ได้ หรือว่าจะเป็นฝั่งเดียวก็ได้อย่างเงี้ย <coughs> ดึงแบบคนละฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะได้เต็มที่อยู่ที่ สี่สิบ <coughs> สี่สิบสาม ฟองนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราเราดึงฝั่งเดียวมันจะได้แค่ สามสิบหก ฟอง แต่เราใส่ สี่สิบสาม ฟองก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเชือกตรงกลางนะครับ เพราะว่าเราดึงมันอยู่ต่ำๆไง แต่ถ้าจะให้เชือกไปอยู่ข้างล่างเนี้ย เพราะว่ามันจะโดนน้ำโดนอะไร ผมผมเลยผมผมก็เลยเอามาไว้ข้างบน บนถาดนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่า โอ้โห <laughs> ถ้าคุณดึงแค่นี้คุณใช้ได้เป็นสิบปี มันเป็นกาวไนท์ด้วย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาคุณก็ขัดใช้แปรงขัด เดี๋ยวก็สนิมก็ออกครับนิดเดียว มันไม่ได้ขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็สักพักอยู่ก็จะมีสนิมเล็กๆขึ้น ก็ทำความสะอาดครับ ผมฟักได้นานมากในตู้ฟักไม่ค่อยมีสนิมแล้วครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สองร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถาดตัวนี้นะครับ ใส่กล่อง ซี เอ็น เอ็น ได้ครับ ที่ที่ผมเคยสอนทำตู้ฟัก ผมจะตัดขอบตรงนี้ออก มันจะวางลงพอดีเป๊ะเลย ตัวนี้ เอ่อ เพราะว่า timer แพงแล้ว <laughs> ผมรีวิวตัวไหนไปก็แพงแล้วก็หายากแล้วก็ขาดก็ก็เลยทีนี้ก็เลย มีคนถามว่าพี่มีมีแบบ ไม่ไม่ต้องใช้ timer ได้ไหม เขาให้โจทย์มาอย่างนี้ ผมก็ทำ ทำตัวนี้ออกมานะครับ คิดได้ประมาณ สี่ห้า วัน แล้วก็ เอ่อผมไป มีป้าคนหนึ่งด้วยแหละ แกบอกแกไปดูคลิปต่างประเทศแล้วแกเห็นแกแกใช้เชือกดึงเอา แต่ว่าคนละงานนะ แกใช้เป็น เป็นไม้หรืออะไรนี่แหละ ทีนี้ผมก็เลยรีดออกมา บวกกับความคิดของผมนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรก คือ เวลาดึงจะไม่สัมผัสถาดตัวนี้ จะสัมผัสเหล็กตรงนี้นะครับ เวลาเราดึงย้อนกลับไปทางโน้น จะจะจะทนมาก ค่อนข้างทนทานเลยแหละ ผมว่า คือถ้าถ้าใช้กับไข่อย่างนี้ก็ได้หลายปีเลยแหละ ผมว่าถ้าเกิดใครที่ สะดวกกับมือ ก็ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ หรือถ้าใครงบน้อย ไม่อยากซื้อ timer ไม่ไม่เอาแบบมอเตอร์ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สำหรับถาดกับไข่ตัวนี้ ใครที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนะครับ ก็ ต้องต้องแจ้งผมก่อนนะ ก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหนึ่งเอาไป แล้วเขาก็บอกว่า พี่มันใส่ไม่ได้ไข่แม่งลอย ไข่มันลอยมันไม่โดนพื้นถาด ผมก็เลยถามว่า พี่ ฟักไข่อะไร แกเลยบอกว่าไข่เป็ด โอ้โหไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นถาดไก่ไข่นะครับ สเปคนี้ แต่ถ้าเป็นไก่ เอ่อไข่เป็ด ไก่งวง พวกเนี้ยที่ที่ที่ขนาดไข่ใหญ่กว่าไข่ไก่ หรือว่าเป็นไก่พันไข่ที่สมบูรณ์ ถ้าไก่พันไข่ธรรมดาทั่วไปก็ใส่ได้ครับ มันจะมีเบอร์ศูนย์ที่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าคือถ้าเราทำใหญ่อะจำนวนมันก็ได้น้อย ต้องต้องยอมรับนะครับสำหรับใครที่จะฟักเป็ดฟักห่านจำนวนมันก็จะลดลง ตามขนาดคือผมให้เลือกได้เลยว่าต้องการความห่างกี่เซน อันนี้สั่งพิเศษผมได้เลย ผมไม่คิดเพิ่มนะครับสองร้อยพร้อมส่งเท่าเดิมนะครับ สั่งพิเศษผม ไม่เป็นไรผมผมให้เท่าเดิม ตัดขอบผมก็ตัดให้ฟรี ใครบอกไม่ตัดก็ไม่ตัดนะครับ ใครบอกตัดผมก็ตัดให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปสอนสามชั้นแบบออโต้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไม่มีเวลาดึง ผมจะปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วก็ออโต้ผมซื้อมาได้ราคาที่ถูกก่อนที่ผมจะรีวิว ตัวนั้นผมได้ราคาที่สองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ตัวนี้ผมผมตัดตัดแผ่นไว้แล้วล่ะแผ่นกั้น คือเงี้ย คือกล่องกล่องสามชั้นอย่างเงี้ยมัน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 ต้องมันต้องกั้นนะครับ มันต้องกั้นฝั่งหนึ่งอย่างนี้ นี่มันต้องกั้นฝั่งหนึ่งเพื่อฝั่งนี้จะเป็นหลอดไฟ ฝั่งนี้จะเป็นจะเป็นถาดนะครับ ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นถาด ฝั่งขวาก็จะเป็นหลอดไฟ แล้วก็จะเป็นพัดลม แล้วก็จะเป็นอ่าตัวทำความชื้น เพราะว่าสามชั้นเราจำเป็นต้องมีตัวทำความชื้นนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ทั่วถึงในกล่อง ต้องมีพัดลมติดตลอด แล้วก็ตัวทำความชื้น ถ้าเราไม่มีตัวทำความชื้นนี่เกิดยากนะครับ ตัวนี้จะฟักได้ทุกชนิดครับ เหมือนเดิม ผมจะไม่ใช้ไม้อัด ตัวนี้ที่กั้นก็จะเป็นอ่าอะคริลิกนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไม้สักอย่าง คือเมื่อก่อนผมใช้ไม้แล้วปัญหาก็อย่างที่ผมบอกไป จริงๆแล้วผมไม่อยากบอกเพราะว่าเขาก็มีการซื้อขายกันเยอะอยู่ตู้ฟักไม้อัดทุกวันนี้ แต่ก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วแหละ หลายเจ้าที่เปลี่ยนเป็นอ่าพาร์ทวูดก็โอเคก็ดี ก็สวยนะครับพาร์ทวูดก็จะไม่ค่อยมีเชื้อโรคมาเกาะ ถ้าเกิดว่าเขาเก็บเอาซิลิโคนเก็บตามร่องตามมุม เชื้อโรคก็จะไม่มีเลยนะครับ แค่ผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดก็ฆ่าเชื้อได้แล้ว พวกนั้นผมก็แนะนำใครอยากได้ตู้ไม้เอ่ย ตู้พาร์ทวูดก็ไปถามหาเอาตามเจ้าของที่เขาทำตู้ฟักไข่นะครับ ตัวนี้แต่นี้เดี๋ยวผมพาทำนะครับ เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆแล้ว ผมทำแล้ว ถ้าถ่ายไปด้วยนี่มันมันจะนาน ผมก็เลยตัดแบบรอรอถ่ายคลิปทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครอยากได้ถาดดึงมือแบบนี้คือเราไม่ต้องเปิดฝากล่องอุณหภูมิก็คงที่ อุณหภูมิคงที่ความเสี่ยงในการเกิดที่อัตรามันน้อยแล้วมันก็ยังจะน้อยลงอีกช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่ไม่มี เราจะไม่ได้จับในกล่องเลย ตัวนี้ครับสนใจ อ่าทักเฟซผมก็ได้นะครับ ทักไลน์ผมก็ได้ แต่ถ้าใครทักไลน์ผมก็รอผมเอ่อเพิ่มเพื่อนนิดนึง บางคนทักมาปุ๊บผมไม่รู้ไง มันยังไม่ขึ้น เขาก็บอกว่าส่งข้อความมาเยอะแล้วทำไมไม่อ่าน พอผมรับเพื่อนปุ๊บเขาก็บ่นใหญ่เลย <laughs> ผมก็บอกว่ามันไม่ขึ้น เขาก็แคปหน้าจอมาให้ดู นี่ไงพิมพ์ไป ผมไม่เห็นอยู่ดีครับ คือต้องให้ผมรับเป็นเพื่อนก่อน ผมถึงจะเห็นนะครับ แต่ถ้าทักเฟซมามันก็จะขึ้นไว มันมันแจ้งเตือนง่ายนะครับเฟซ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับกลุ่ม กลุ่มซื้อขายไก่ไข่เชื้อก็เข้าไปดูในกลุ่มเราได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาขายถาดแหละ ขายถาดหรือว่า หรือว่าใครจะเอาไปเป็นแนวก็ได้นะครับ ไปเป็นแบบแล้วก็เชื่อมเองทำเองอะไรก็ได้นะครับ แต่ของผมมันเป็นงานอาร์คครับ คือมัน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 สอนได้ทุกทุกขั้นตอนแหละ แต่แต่ว่าเครื่องอาร์คเนี่ยมันต้องใช้ไฟสามเฟส ต้องไปซื้อผมได้มือสองมาห้าพันเครื่องอาร์ค ผมได้ถูกหน่อย เพราะเขาโละทิ้ง ก็ต้องมาทำแขนทำอะไรเอา แต่ถ้าใครจะซื้อใหม่เครื่องอาร์คนะครับ ที่จะทำถาดเหมือนผมผมถามแล้วนะ ผมก็อยากได้เครื่องใหม่ ผมเลยถามเขาดู เขาบอกว่าสามหมื่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงเป็นสามเฟส ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ผมถามไปงั้นแหละไม่มีเงินหรอก <laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องเก่าผม ผมทำกรงไก่ขายสมัยก่อน นะครับ โอเคผมก็จะมา เล่าให้ฟังแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ